บ่าวดาวเอาปลามาอีกแล้วพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม
เนาะ โตนี้ประมาณ 3 ปี
โตนี้ประมาณ 3 ปีว่าซั่น หาเบิ่งปลาลูก เบิ่งปลา
เอาใส่กระถางไว้ จะมาติดใส่กัน
ตึกมื้อเช้านี่
ซิ่งมาสั่งตาซิ่งมึง
โอ้ ตัวใหญ่
ตัวได้เนาะ ขาดนะ
เออ มันแห้ง
ไปเบิ่งปลาดู ไปเบิ่งปลา
จับมา
มาเบิ่งปลาดู
ย่างไปเด้อ เบิ่งมา
ใช้ซิงได้สะ
โอ้ย ถ้าต้องหยิบบนรัวมือ
ปลาซิ่งก่อน
ว่าน้องตำเด้อ
เองนะ
ตัวบักใหญ่ ให้น้องเบิ่งแน่
ให้น้องเบิ่งนั่นนี่
เบิ่ง เบิ่ง ใช้ซิงได้สะ มาติดเบิ่ง กบก็ได้ตัวหนึ่ง กบก็
กบได้บ่ ตัวมันใหญ่ลงนะบ่จัก
น้องกินปลาพี่น้องเอ้ย
ต้นนี้คือใหญ่กว่า นี่ เบิ่งมีปลา นี่เบิ่งปลานะ เห็นบ่ เด็ดเด็ดเด็ด
อย่าจับได้ อย่าจับได้ มันคาวเด้
ให้น้องเบิ่งคักๆ เด้อ
ไปเด้อ อ้าว เบิ่งซิ่งติด
อ่ะ ติด ติด เดียวเถิน เอ้ย ได้โล 5 บ่
ให้มาบาย
โลหนึ่ง
โล 3 บ่ ประมาณ 3 บ่
หอดจ้ะ
โอ้ย ไปใส่
โลหนึ่งขีด สามตัวนี่
นี่มันเห็นปากมันนี่นะ
อ่ะ แน่นอน
2 โล 2
โล 2 ขีด ไป
พากันซอยกันเลือกกุ้งบัดนี้ สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
สบายดีปีใหม่เด้อ
สบายดีปีใหม่ ป้งเป้งป้งเป้งคืนนี้
ปลาตัวบักใหญ่ ถ้าก็อยากหายอีก
อยากหายยังได้น้อยเอ้ย แม่น้ำกับพ่อดาวนั่น พ่อดาวน่ะหูเมื่ออยู่ แม่น้ำกับพ่อดาวกับบังฮัมนี่นั่น หลับจนมื้ออื่นเช้า บ่ฮู้ว่าเขาจูดเขาหยังซ้ำ
ได้ต้นหยานเลย
แต่หัวแรงพุ่น
ถ้าต้นหยานเขา
เหียใกล้ๆ เขาจูด
แต่ว่า
บัดต้นเด็กใหม่เขาจูดอีกแล้วฮะ
ถ้าบ่อยากให้มันเป็น
บ้านนี้เรากลัวที่ไปกระลึกกระลึกกระลึก
จูดปีใหม่อะ ขอยก็บ่ได้อยากเป็นอะไร
บ่อยากให้มันเป็นปีใหม่บ่เนย มันสิเป็นไปได้บ่
มันเป็นปีเก่าบ่
เนยได้มาอีกแล้วบ่เฮ้ย <laughs> เทเซเทเซมา
มีน้ำอยู่ฮะ
มีน้ำอยู่บ่ เปิดเอาบ่
มีคนละ
ขั่วก้อย
ไม่จะทอกินตัวนี้
สบายดีป่าลุง ทักทายสบายดีเบิดสู่สุคน ส่องบ่า ส่องสาวน้ำบนหน้าเด้อจ้าป่าลุง กดตรงไหนไหมคะ กดตรงไหนคะ สิพาโทรศัพท์ล่มของแม่น้ำซะนั่นนี่ สบายดีแบบนี้ สวนหมากกะโพดก็ใหญ่ใหญ่เด้อจ้าป่าลุง เพาะกัน มาเก็บกันสอง สบายดีแล้ว
สบายดีก่อน สบายดีพี่น้อง มาเด้อเก็บผักของกันเด้อ
หมากแตง เก็บหมากแตงก่อน เก็บหมากแตง เบิ่งสิให้เบิ่งหมากแตงเด้อ นี่จ้ะป้าลุง หมากแตง เอาว่าแต่หมากใหญ่ๆ เด้อ เก็บไปเลยจ้ะ เก็บไปละ นี่ เป็นแล้ว ผักก็งามนะแม่เฒ่าเนาะ
เก็บผักสลัดนะ เอาจักหมากเลย
หมากหนึ่ง
มีจักหมากจ้ะ
ตายอยู่ หมากคือสิใหญ่แท้อันนี้ ไคแน่ แต่ว่ามีลวดอ้อมงัว ไคแน่ บ่ได้ไปไล่เนาะแม่เฒ่า
ปาโถแม่
ปาโถแม่เฒ่าจะเบิ่ง
โอ้ เป็นตอนนี้
เบิ่งติขด
มันบ่งาม มันขดเนาะ
มันบ่ขดงามปานใด ผักบัวคือเก็บหลายแท้
พอแล้วติ
เออ พอแล้ว สองหมากก็พอ
ไปตำบ่ ไปกินกับลาบ
หมากถั่วดินกับมันเฮาก็งามหลายเด้อจ้ะป้าลุง ผักซี ผักซีมันต้นสิตาย นี่สิเก็บผักสลัดก่อน เก็บผักสลัดก่อนเด้อจ้ะป้าลุง
เอาต้องปอกกันสิ มันจะง่ายจริง นี่นะ อย่าเอาหง่ามันเด้อ
ผู้ไทย
มันสูงก็จะเด็ดเคิ่ง
ถ้าสูงก็เด็ดเคิ่งติ บักถั่วก็สิเป็นแหละบ่
มันเขาแบะแล้ว ยังสิ กำลังขึ้นขึ้นบ่
งัวกะกินแถวแคมๆ ใกล้สวน แต่ระวังเด้อแม่เฒ่าเนาะ แต่ระวังเด้อว่า
เมื่อมันลกมันถี่แห้งนะคะ เก็บผักพี้ ผักสลัดพี้นะจ้า
มันเก็บง่าย เก็บนำบ่
เก็บ หลีเอา หลีเอา
เมื่อวานนี้ยังมาเก็บหลีเอาเนาะ มาสามคน แม่น้ำเอาลูก
มาสาม
ผักก็พอได้เก็บ คันบ่มีขี้หมูนี่ อู้ย จักสิเป็นจั่งใด
มันงามแน่ ขี้หมูก็งาม ฝุ่นเด้ ฝุ่นก็ใส่เป็นรถพุ้น นั่นน่ะรถ ผักชีคือจะเกิด อันนี้แกะเลย
ผักชีนี่บ่ได้เก็บ
เก็บมากินติ
เออ ลกก็เลยบ่
เออ ก็ต้องสั่นดินออก สั่นออกนอกพุ้น
สั่นออกนอก นั่งดีๆ เด้อซะ ค่อยนั่งดีๆ เด้อ หลีเอาได้
นอกพุ้น บ่ต้องสั่นซะนี่
มันเป็นหยัง
มันเกิด
โอ้ จะอยากใกล้กล้องแล้วไหมคะ
หึ ใกล้กล้องแห้งบ่
บักพริกมีหญ้า มีหญ้าบ่ทันได้เป็น
กำลังปลูก ปลูกงามแล้ว
ผักอันนี้ก็เก็บเอาอะ
ก็ปลูกเก็บเอาเลย
ปีกายเด้ ปีกายนี่เด้ ปลูกผักบ่ได้เป็น บ่ได้งามประมาณส่ำนี้เนาะแม่เฒ่าเนาะ มันบ่มีทุ่มฝุ่น
ฝุ่นก็มีอยู่ ปีงัว
งัวติเนาะ
ขี้งัวใส่ เป็นรถพุ้น นั่นน่ะรถหุ่นใส่ ปานผักบัวเลยเนาะ ใบผักบัวธรรมดาเนาะ
ผักชีแห่งก็งามกว่าหมู่ ก็ผักหอมเปาะเนาะ
ปลาก็ลืมใส่นี่ผักบัวจ้ะ ไป พอละ กินบ่เบิดดอก พอ ไป เมือ
ไป เมือ
เอาผักบัวอีกก่อน มีผักบัวก็มาใส่ต้มปลา มีอัน
เอาหัวกระเทียมบ่ เอาบ่
บ่
หัวกระเทียมนะ ใบใหญ่ๆ เปๆ ใบใหญ่ๆ เปๆ
เจ้ากระเทียมหมดนะจ้า
เฮาว่าปลูกไปใส่ นี่ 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 เห็นบ่นี่ แหนมเบิ่งนี่ ไผสิไปจักว่าปลูกได้ใส่เหย มันคือกันนะ บ่ มันก็เป็นใบเปๆ ผักหอมผักบัวมันก็เป็นใบกลมๆ นั่นแหละเนาะ
แปลกกันอยู่เนาะ
ผักบัว ผักบัวกับผักสลัดปนกัน มันก็งามอยู่เด้ อันนี้ก็ปนกันเห็นบ่ ผักหอมเปาะปนกัน บักถั่วดินก็เป็นหุ่มใหญ่เลย บักถั่วดินก็
หัวมันจะเป็นดอกเป็นหมากเลย
เป็นหมากก็หาเก็บอะไรเนาะ
เป็นหมากก็ดึงขึ้นเลยแหละ
ดึงขึ้น ดึงขึ้นเลยแล้วเนาะ
เก็บเอาบัดนี้
มันได้สะ ขุด มันขุดเอาบ่แม่
ขุดเอาเลยมัน
ปลาหางามอีหลี
อยู่น้ำ เผ็ดบ่ ไปเมือ
ไปเมือบัดนี้
เมือเด้อเฮ้ย เมือเด้อ ไป
ไป เมือกินข้าวเด้อพ่อเฒ่า ไป เอานี่แม่เฒ่า
แล้ว ไปเอาเมือก่อน แม่เฒ่าสิเป็นผู้อัด แตงเสื้อโซ่หมากแล้ว เบิดเท่านั้นแหละ
ไปยัง
เออ สองหมาก เอากันไง ไป ออก เอาเลย แม่เฒ่าสิเป็นผู้อัดหัว ไปเมือ
เออ พ่อปู่มาแล้วนะ พ่อปู่มาแล้วนะ สบายดีป้าลุง สีหยังอะนะฮะ สีหยัง กบเหนียวได้แล้วนะ พ่อปู่มาแล้ว
สีหยัง
ไปเบิ่งพ่อดาวเฮ็ดกินก่อนเด้อจ้า ทางนี้กำลังหั่นผักเด้อจ้าป้าลุง
ใช่นี่
ลาบปลาให้น้องมาเบิ่ง
ลาบปลา ปลา สุกก็มี ดิบก็มีบ่
ขั่วแน่
กำลังสิขั่ว
ขั่ว
มือไข่สิเบิดแล้วเบิ่ง
ก็มี ก็ยังสิขั่วพอดาวอะ หัวขี้หมิ่น
ปวดสมองนี่บ่ เออ นี่เอาหม้อก่อน
โอเคละ จุดก่อน
ตอนได้กินปิ้งเป็ดนะ ว้าย ขี้ตมเต็ม <laughs> ขี้ตมเต็มหลังเลย ใส่ชุดเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
ชุดเก่าเลย ยังสิลงไป
ยังสิลงไปงมปลาอยู่ มื้อเช้าหาก็ได้สามโตบ่
สี่
สี่โตเด้ ขั่วเลยเด้พี่น้อง ขั่วแล้ว ขั่วลาบปลา
ต้มยังเต็มไปเนาะ
ไผขี้ตมยังเต็มอยู่ มาช้า
อยู่นะ
จักนำเขาแหละ ใช่ลูก มาหาจะกินน้ำต้มปลาบ่
นี่ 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 นี่
แตงจากสวน โอ้ย ยังอ่อนๆ อยู่เนี่ย จนบ่มีใน พอแล้วแม่เอ้ย ย่านมันปาดกินบ่เบิด มันนั่นจังว่า
มันกินเบิดจังอันนั้นเนาะ พักกินก่อน
หอย เรียงกันเลยเนย
อันนี้ก็กุ้งที่ขั่วไว้ ลองชิมก่อน
จางมันเค็ม
ลองกินกับแจ่วจ้า ลาบปลานี่นะเนย
ตักละต้มนะ
เอาติบข้าวกันเด้อ
มีติบข้าวเอาไป
เป็นต้ม ผักกัน ไคแต่ผักหลายช่วงนี้ บ่ต้องซื้อ กินเองปลอดภัย หายห่วง
อันนี้ต้ม
ลาบ
อันนี้ลาบนี่
ลาบ ต้ม ก้อย ปรุงกันไป อุ้ย ไข่ฮะเนาะ
ไข่บ่เป็นลูกปลานี่เป็นอะไร
ซ้อนไข่มัน กินบ่ลูกไข่นี่เนาะ เอามาหามาหั่นเนาะ
ถ้วยที่เอาบ่
ขี้โพเจ้าหะนะ เป็นสั่งอะไร บายบาย บายบาย บายบาย
สบายดีดู สบายดีดู
บายบาย
เจ้าจะเห็นสบายดีแหละคุณมื้อนี้
เช้าแล้ว เปลี่ยนโหมดใหม่แล้ว พ้อกันคลิปหน้าเนาะ